ค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำวิธีหาเงินง่ายๆนะคะแบบไม่ต้องใช้เงินลงทุนอะไรมากมายนะคะสำหรับคนที่สนใจเรื่องของการขายเสื้อผ้านะคะคุณควรจะลองฟังคลิปนี้นะคะแล้วก็สามารถเริ่มได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องสต็อกอะไรเลยนะคะวันนี้พี่ ยกตัวอย่างของตัวเองกันแล้วกันนะคะคุณลองคิดดูนะเสื้อผ้าที่คุณไม่ได้ใช้นะคะหรือว่ารู้สึกเบื่อแล้วสาวๆเราส่วนมากจะชอบแบบใส่เสื้อผ้าไม่ซ้ำใช่ไหม คุณลองเอาตัวที่คุณไม่ได้ใส่แล้วอะค่ะเอามานำเสนอผ่าน Facebook Instagram หรือแม้แต่กระทั่งใน TikTok นะคะคุณลองคิดดูว่าชุดหนึ่งอะคุณขายแค่อย่างต่ำชุดละหนึ่งร้อยบาท ถ้าคุณทำทุกวันสามสิบวันคุณก็จะมีเงินค่าขนมเพิ่มมา สามพัน บาทถ้าเราขยันเพิ่มมากขึ้นวันละสองชุดก็จะเป็น หกพัน บาทนะคะสำคัญแค่ว่าเราจะต้องมีความต่อเนื่องนะคะถ้าเราขายใหม่ๆเนี่ยบางทีคนยังไม่รู้จักร้านเราเราก็จะต้องประชาสัมพันธ์นำเสนอไปในที่ต่างๆถ้าอย่างใน Facebook มันก็จะมีพวกกลุ่มมือสองอะไรพวกนี้เราก็แชร์แชร์แชร์ไปใช่ไหมคะอย่างใน TikTok เราก็ใช้แฮชแท็กในการช่วยแบบเพิ่มการมองเห็นนะคะให้มันแบบมีเนื้อหาที่มันเกี่ยวข้องสำสำหรับกลุ่มคนที่เขาสนใจเรื่องเสื้อผ้ามือสองนะคะคืออันนี้พี่เอามาแนะนำเพราะว่าเห็นเพื่อนๆในกลุ่มที่เราแบบอยู่ด้วยเนาะ หลายๆคนเนี่ยคืออยากหาอาชีพแต่ไม่ได้มีเงินลงทุนเยอะแยะค่ะเราก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีนี้ของเราเพราะเรารู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็ไม่ยากเราสามารถเริ่มได้เลยนะคะหรือถ้าใครบอกว่าไม่ใช่เสื้อผ้า จะเป็นกระเป๋ารองเท้าหรืออะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณคงไม่ไม่ใช้แล้วเอามาทำเป็นคลิปหรือจะถ่ายภาพนิ่งเพื่อนำเสนอออกไปนะคะพี่อีก็จะมี TikTok ตอนนี้พี่อีจะชอบแบบขายใน TikTok ก็คือเพราะว่าคือ TikTok เนี่ยมันทำเป็นคลิปสั้นๆแล้วก็เพลงเอ่ยคอนเทนต์ต่างๆอะไรมันคือมันสนุกดีแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าเราแล้วก็ เราก็นำเสนอไปในแบบรูปแบบต่างๆแล้วเราก็เอามาแชร์ลง ไลน์ ลงเฟซลง IG ลง Story อะไรพวกเนี้ย เราก็ขายได้คือต้องบอกว่าเราขายได้ทุกครั้งที่เราจะขายนะคะก็มีตัวอย่างมาให้ดูทุกคนลองดูแล้วก็ลองเอาไปทำดูนะเออเรารู้สึกว่าเออช่วงเวลาแบบนี้อะไรได้อะทำไปเถอะนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ฟังคลิปนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ปกติเป็นคนเรียบร้อยค่ะ เป็นคนเรียบร้อยมาก แต่ว่าสังคมบังคับให้ตอแหล ก็เลยต้องตอแหล
อยากเด่นอยากเป็นเทวดา เสื้อและผ้าเราก็แต่งเหมือนใครๆ เราซื้อในตลาดไทย
เธอลูกเสี่ยเฮงฉันเป็นเพียงหลานเก๊กฮวย เธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนนะเธอนอนข้างเตียแต่ฉันต้องนอนข้างเตานะเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจร อีสันเป็นคนกรุงเทพมาแต่โดยกำเนิด
<laughs> น่าจะใช่
แต่แม่พาไปเกิดอยู่ที่เมียงขอนจลัน
ก็ชัดจริงๆเลยเนี่ย
หัดเว้าคำอีสานตอนกำลังหัดลัน
ตะปูตะ
รู้ไหมว่าอะไรคือความโชคร้ายที่สุด ความโชคร้ายที่สุดก็คือการออกจากบ้านและปวดขี้ ในเวลาไม่ถึงสิบนาที คุณเข้าใจไหมว่าฉันออกมาจากบ้านนานแล้ว ฉันจะทำยังไง กลับตัวก็ไม่ได้ เดินต่อไปก็อาจจะไปไม่ถึง หมายถึง
อีเด็กเมื่อวันซืน เป็นนางสาวได้สองปีก็ร่านหาผัวละ ดัดจริต ต้องแต่งต้องซื้อเสื้อผ้าข้าวของ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใจเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอข้างใจ คุยกันผ่านไหมทำให้สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยถ้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็น